สวัสดีครับมื้อนี้ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับก็จะมาเว้า ให้สู่พี่สู่น้องฟังนะครับว่าการเลี้ยง งัวขุนหรือว่าโคขุนนะครับ มันคืออหยังนะครับ <coughs> การเลี้ยงโคขุนเนี่ยคือการเลี้ยงงัวเนี่ยในระยะเวลาที่เฮาตั้งไว้นะครับบ่ว่าจะเป็น4เดือนหรือ6เดือนนะครับ แต่ว่าโคบาลเมืองร้อยเกินเนี่ยคือตั้งเป้าไว้คือเขาจะเลี้ยงในระยะเวลา4เดือน เพื่อที่จะนะครับให้งัวเนี่ยเจริญเติบโตนะครับ เสริมสร้างโครงสร้างกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ขุนอาหารนะครับ โดยเฉพาะอาหารข้นนะครับ แล้วก็อาหารหยาบ ให้เจริญเติบโตภายใน ระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับ ที่ผมตั้งเป้าไว้คือ 4 เดือนนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะขายออกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ <coughs> ผมกับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official เนี่ยก็คือมือใหม่นะครับก็คืออันนี้ก็คือได้ศึกษามาคือหมายความว่าการเกิดจากการอ่าน การสอบถามนะครับของฟาร์มข้างๆต่างๆนะครับคือซึ่งคิดว่า โคบาลครับบ่ได้คิดว่าจะได้กำไรอย่างมากมายแต่ว่ายังคิดว่ามันน่าจะเป็นความรู้ที่สำคัญ และก็ให้เฮาพัฒนาต่อยอดจะเป็นรายได้เป็นอาชีพเสริมของเฮาได้นะครับ การเลี้ยงโคขุนนี่คือเฮา จับงัวมาครับโดยที่เฮาดูโครงสร้างของงัวอย่างต่างๆนะครับ แล้วก็อายุที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งโคบาลเลือกงัว ประมาณอายุ2ปีนะครับ เพื่อที่จับเข้ามาขุนนะครับ โดยที่มีอาหารนะครับ ซึ่งมีฟาร์มที่เพิ่นสนับสนุนอาหารที่เพิ่นมีการ ผสมอาหารที่ได้สัดส่วนแล้วนะครับ ก็คือให้เพิ่นกินนะครับ ตามปริมาณที่เหมาะสมบ่ว่าจะเป็นอาหารหยาบหญ้าต่างๆนะครับ ซึ่งเช่นการให้อาหาร ถ้าเขามีแค่เฟี้ยงเขาก็ต้องเพิ่มจำนวนของ อาหารข้นนะครับ มีเฟี้ยง ถ้าเขามีหญ้านำนะครับเขาอาจจะลดอาหารข้นลงก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออาศัยประสบการณ์ที่เขาต้องเฝ้ามองงัวเป็นระยะระยะนะครับ การเลี้ยงงัวขุนเนี่ยคือ ที่คุณสมบัติที่สำคัญของคนที่จะเลี้ยงงัวขุนหนึ่งหนึ่ง นะครับประการแรกเนี่ยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official เนี่ยมีใจอยากฮักงัว มักเลี้ยงสัตว์ใหญ่มักอยู่กับสัตว์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็คือ เป็นหัวใจอันดับแรกที่ จะต้องหาความรู้กับการเลี้ยงงัวขุนนะครับ สองในเรื่องของทุนทรัพย์นะครับทุนทรัพย์เนี่ยคือโคบาลคือเตรียม ทุนทรัพย์ที่จะซื้อ อาหารนะครับสำเร็จรูปเกี่ยวกับอาหารข้นของงัวเนี่ย ซึ่งโดยพัฒนาการวิจัยของหลายๆฟาร์มที่เขามีทักษะในการผสมอาหารงัวสำเร็จรูปอยู่แล้ว เพื่อเฮาลดความเสี่ยงนะครับ ว่าเฮาให้กินแล้วงัวก็จะอ้วนได้นะครับ ก็คือเฮาก็ไปซื้อตัวนั้นมานะครับสองเฮาต้องมีทุนนะครับ อันดับแรก มีความรักการเลี้ยงงัวสอง มีทุน อันดับสามคือเฮาต้องมีเวลาครับ มีเวลาใส่ใจเขาบ่แม่นปล่อยให้เขาผอมแล้วก็ปล่อยเลยผ่านเลยนะครับ อันนั้นคือจะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยบ่สามารถเลี้ยงงัวที่สมบูรณ์ได้นะครับ อันดับ3อันดับ4คือเฮาเนี่ย ต้องศึกษาตลาดของ งัวเนื้อนะครับ ว่าเฮาเลี้ยงงัวเนื้อนะครับโคขุนเนี่ยเฮาเลี้ยงไปเพื่ออีหยังนะครับ แล้วก็การเลี้ยงเฮาเนี่ยมันจะ ตอบโจทย์สร้างรายได้ให้ครอบครัวได้บ่นะครับ ว่าตลาดเฮาจะไปส่งไส เราส่งไปแล้วเขาจะเอาไปเฮ็ดอีหยังต่อสินะครับ แต่ว่าโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ ก็คือจะส่งให้กับคอกกลางนะครับ ซึ่งเขาอาจจะนำออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งโคบาลเมืองร้อยเกินเนี่ยก็คือจะมี ทีมงานมีกลุ่มนะครับ ที่เขา จะหยิบงัวไป นำออกหรือว่าไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของเนื้องัวนะครับ ซึ่งเฮาต้องมีทีมงาน ต้องมีการสื่อสารต้องมีหมู่นะครับบอกง่ายคือต้องมีหมู่ ที่เป็นเครือข่ายของการรับงัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คือถ้าคนมักการเลี้ยงงัวเนี่ย โคบาลเมืองร้อยเกินเนี่ยคืออยากแนะนำว่าเฮาควรจะร่วมกลุ่มกันนะครับ เพื่อให้เกิดกลุ่มที่เข้มแข็งมีพลังในการที่จะอยู่ในท้องตลาดว่างัวเฮาเนี่ยสามารถที่จะขายได้นำออกได้นะครับ <coughs> แล้วที่นี่ถามว่าช่วงแรกกังวลบ่นะครับ สำหรับผมก็คือบ่ได้กังวลเพราะว่าผมอยากจะเรียนรู้ในการเลี้ยงงัวขุนนะครับ เห็นฟาร์มข้างๆเพิ่นเลี้ยง แล้วก็งัวอุดมสมบูรณ์ดีนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักที่ว่า เฮาต้องฮักงัวก่อนว่าเฮาอยากจะ มีความรู้ด้านนี้เฮาก็ต้อง ดูแลเขาให้ดีบ่ว่าจะเป็นอาหารหยาบอาหารข้นนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับขอสรุปคอนเทนต์นะครับมื้อนี้ก็คือการเลี้ยงงัวขุนหรือโคขุนเนี่ยคือการเลี้ยง ภายในระยะเวลาที่จำกัดนะครับ เราก็มีการที่จะดูแลใส่ใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารข้นอาหารหยาบนะครับ แล้วก็ให้งัวสามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ การหยิบงัวก็จะมี การหยิบงัวมาอายุเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะหยิบงัวอายุตั้งแต่2 ปีขึ้นไป เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ก็คือ งัวนี่จะสามารถที่จะ เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ แล้วก็อยากจะ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับในเรื่อง งัวเนื้อนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ถึงผมจะไม่มีความรู้หลาย แต่ว่าผมก็ พยายามจะค้นคว้าหาความรู้นะครับ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งใจเลี้ยงงัวต่อไปนะครับ แม้งัวจะราคาตก แต่ว่าความตั้งใจของเฮาเนี่ยมันคืออยู่ในหัวใจเฮาอยู่แล้ว สักมื้อหนึ่งนะครับงัวของประเทศเฮาสามารถนำออกได้ งัวตอนนั้นนะครับ ราคาจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับให้โชคดีในการเลี้ยงงัวแล้วก็ตั้งใจนะอย่าเพิ่งท้อนะครับอย่าเพิ่งขายออกเข้าใจเย็นกันครับเมื่อที่งัวเฮานำออกได้ก็เชื่อว่าตลาดงัวของเฮาจะกลับมาคึกคักคือเก่านะครับ สำหรับวันนี้ก็โคบาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ